มาดามแป้ง อัดฉีดแต้มละ1 ล้านเหมือนเดิม ทีมชาติไทยสู้ซาอุดิอาระเบียคืนนี้ มาดามแป้ง นวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยโฟนอินปลุกใจ แข้งช้างศึก ฟุตบอลทีมชาติไทย ยืนยันอัดฉีดแต้มละ1 ล้านบาท เหมือนเดิม ชนะเอาไปเลย3 ล้านบาทในเกมที่เตรียมพบกับ ซาอุดีอาระเบียในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม F คืนวันที่ 25 มกราคม 2567 นี้เวลา 22 นาฬิกา เวลาไทย ดูบอลสดบอลไทยวันนี้ทางช่อง PPTV HD 36 และ T Sport 7 มาดามแป้ง กล่าวว่าแม้ฟุตบอลทีมชาติไทยจะเข้ารอบเป็นที่แน่นอนแล้วแต่ทุกเกมยังมีความหมาย โดยเฉพาะในเกมพบกับซาอุดีอาระเบียเพราะอย่างน้อยถ้าเราเสมอได้เราจะขึ้นสู่ท็อป 100 ของโลกทันที ดังนั้นไม่ว่าใครที่มีโอกาสลงสนามก็ขอให้ทุกคนสู้เต็มที่ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและเชื่อมั่นในกันและกันส่วนการขาดกัปตันอุ้มธีราทรบุญมาทันที่ติดโทษแบนแม้จะมีผลในสนามแต่นอกสนามก็เชื่อว่าอุ้ม จะยังทำหน้าที่ปลุกใจน้องๆและแป้งขออัดฉีดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจเหมือนเดิม แต้มละ1 ล้านบาทสำหรับโปรแกรมถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ 2023 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ไทยพบซาอุดีอาระเบียที่สนามเอดูเคชั่นซิตี้สเตเดียมประเทศกาตาร์ในวันที่ 25 มกราคม 2567 เวลา 22 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ถ่ายทอดสดบอลไทย ทาง PPTV HD 36 และ T Sport 7